เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และวันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามซึ่งหลังจากในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นตอนที่ซึ้งมากๆก็ชวนเรียกน้ำตาสุดๆและส่วนเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมดูกันแล้วเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผมหลังจากที่โล่เหลยได้สละชีวิตของตนเองเพื่อชุบชีวิตให้กับพระเอกจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านมาหลายเดือนเพียงแค่ชั่วพริบตาฤดูหนาวก็ได้มาถึงและหลังจากภัยพิบัติการฆ่าล้างราชวงศ์หลิวหยุนเหล่าประชาชนที่เหลือรอดก็ต่างพากันกลับมาทำงานและค่อยๆฟื้นตัวกลับมาและวันนี้ก็เป็นวันที่คึกคักของเมืองใหม่และฉากก็จะตัดมาที่พระเอกของเรานะครับซึ่งเขานั้นก็มีหน้าตาและรูปร่างที่เปลี่ยนไปอีกแล้วซึ่งร่างนี้ของพระเอกเนี่ยก็หล่อและเท่สุดๆเลยนะครับผมและสำหรับคุณผู้ชมถ้าใครชอบพระเอกในร่างนี้หรือร่างเดิมมากกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและพระเอกเนี่ยก็แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากเพราะเขาได้ทำการฝึกฝนวิชาที่มีชื่อว่าเคล็ดลับกายเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นวิชาที่อยู่อันดับต้นๆของยุทธภพวิชาที่ผู้อยู่บนจุดสูงสุดจะต้องฝึกฝนทุกคนเพราะมันจะทำให้ร่างกายแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ถึงแม้ว่าวิชาดอกบัวของโล่เหลยจะฟื้นฟูทะเลวิญญาณของพระเอกได้สำเร็จแต่บาดแผลของร่างกายมันก็ไม่ได้หายไปจนหมดและโดยปกติแล้วหลังจากได้ชีวิตกลับมาร่างกายก็จะต้องอ่อนแอเป็นปกติและต้องบกพร่องเป็นอย่างมากการที่พระเอกรีบฝึกฝนวิชานั้นมันก็เปรียบเสมือนการที่อสนีบาตลั่นลงร่างกายและจะต้องเจ็บปวดอย่างมหาศาลแต่ทว่าเขากลับใช้เวลาไม่กี่เดือนฟื้นคืนพลังทั้งหมดและเข้าสู่ระดับอาณาสวรรค์ไปแล้วจากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เดินทางผ่านมาพบกับกลุ่มคนและชายคนหนึ่งก็ได้ขอความช่วยเหลือและบอกพระเอกว่าพี่ชายที่อยู่ตรงนั้นน่ะช่วยพวกเราด้วยข้าชื่อเติงเฉียงลูกชายของเฉียงซ่งถ้ายอมช่วยแล้วก็ข้าจะตอบแทนท่านอย่างงามเลยก็ได้และโจรสลัดตาเดียวนะครับก็ทำการถามพระเอกว่าไอ้หนุ่มหน้ารอตรงนั้นแกจะมาช่วยไอ้พวกนี้จริงหรอพระเอกจึงตอบเปล่าหรอกข้าก็แค่เดินทางผ่านมาและโจรสลัดมันก็ทำการโจมตีมาที่เติงเฉียงซึ่งพระเอกนะครับก็ทำการซัดพลังกำจัดกลุ่มโจรไปได้และพระเอกก็ถามกับเติงเฉียงว่าเจ้าถูกโจมตีแต่ทำไมพลังวิญญาณของเจ้ามันดูปั่นป่วนเป็นอย่างมากเพราะเจ้าควบคุมไม่ได้ ถึงถูกมองว่าอ่อนแอ เจ้าวางแผนทำอะไรอยู่กันแน่ หากเจ้าคิดว่าสามารถจัดการมันได้อยู่แล้ว จะมาขอความช่วยเหลือจากข้าทำไม เติงเฉียงจึงคิดในใจว่าสวยแล้วสิ ชายผู้นี้สามารถอ่านพลังของข้าได้ และมันยังรู้อีกว่าข้ากำลังหลอกใช้มันอยู่ เติงเฉียงก็เลยโกหกพระเอกไปว่า โจรพวกนี้เป็นโจรที่เลวมากๆ มันสังหารคนที่สัญจรไปมาเพื่อชิงเอาสมบัติ ขอบคุณท่านจริงๆ ข้านั้นเป็นลูกชายของเจ้าสำนักชื่อดัง และรู้จักกับผู้อาวุโสมากมาย หากท่านไปที่เมืองใหญ่ๆ และบอกว่ารู้จักกับข้าแล้วล่ะก็ จะมีผู้คนมากมาย คอยให้ความช่วยเหลือ ซึ่งพระเอกนะครับก็ไม่ได้สนใจฟัง และทำการออกเดินทางต่อมาที่เมืองดาบกระบี่โบราณ ซึ่งเมืองแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนที่สามารถใช้พลังปราณได้ ซึ่งปราณดาบกระบี่นั้นไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนจิตวิญญาณ แต่เกิดจากการฝึกฝนร่างกาย และศิลปะการต่อสู้ และพระเอกนั้นก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของดาบกระบี่ที่ไม่ธรรมดา บางทีมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนของกระบี่โบราณก็เป็นได้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือสถานที่การสอบคัดเลือกเข้าสำนักนิกายหวังเจียน ที่เป็นที่น่าดึงดูดของยอดฝีมือมากมาย และทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าคนที่มางานนี้ทำไมถึงได้มีแต่พวกที่อ่อนแอกันนะ ซึ่งพระเอกนะครับก็สัมผัสได้ว่าชายผู้นี้มีลมหายใจที่ไม่ธรรมดา และพลังน่าจะอยู่ที่ระดับโลกวิญญาณขั้นเก้าอีกด้วย ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมาก เมื่อหลายพันปีก่อน ดินแดนแห่งนี้มีกระบี่บรรพกาลได้ปรากฏตัวขึ้น ท่ามกลางหุบเขา ในตอนที่มันปรากฏตัวออกมา แสงของมันนั้นก็ได้ตัดยอดเขาออกเป็นเสี่ยงๆจนเกิดเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้น และที่แห่งนี้ก็กลายเป็นสมบัติประจำนิกายหวังเจียน พวกเขาจึงใช้มันเพื่อทดสอบทักษะของผู้ฝึกยุทธทั้งหลาย และก็มีตำนานที่เล่าขานกันถึงองค์หญิง ซึ่งนางมีชื่อว่าองค์หญิงเซี่ยเฉียนเฉิง มีเรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อสามปีที่แล้ว องค์หญิงได้รับมหากระบี่ที่ภายนอกดูธรรมดา แต่ทว่าแม้แต่ปรมาจารย์ระดับสูงของนิกายหวังเจียนยังไม่สามารถจับมันได้ แต่องค์หญิงเฉียงเฉิงนั้นสามารถทำได้ และนางก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่มีระดับพลังอยู่ที่อาณาโลกวิญญาณแปดได้ตั้งแต่อายุแค่สิบเก้าปี และเติงเฉียงก็ได้คิดในใจว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันชอบเมินข้าซะจริงแต่ข้าจะต้องตีสนิทกับมันไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นผู้แข็งแกร่งและเขายังบอกอีกว่านี่พี่ชายท่านเคยได้ยินเรื่องราวของมันหรือเปล่าใครก็ตามที่สามารถทำลายอนุสาวรีย์กระบี่แห่งนี้ได้จะได้แต่งงานกับองค์หญิงที่โฉมงามที่สุดและเขาว่ากันว่ามันเกี่ยวข้องกับกระบี่ในตำนานอีกด้วยและเฟิงชีก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าแม่นางเฉียงเฉิงชีวิตนี้ข้าไม่เคยได้แต่งงานกับผู้ใด และเจ้าก็กลับให้ข้าต้องรอเช่นนี้มันช่างหยาบคายยิ่งนักและชายอีกคนก็พูดขึ้นมานะครับว่าหลีกทางไปซะเพราะว่าข้าผู้นี้ก็อยากจะแต่งงานกับองค์หญิงเหมือนกันซึ่งชาวเมืองนะครับก็ต่างพากันตะลึงว่าท่านเทียนเฟิงไป ยอดนักกระบี่แห่งราชวงศ์ไปนั้นก็มางานคัดเลือกด้วยซึ่งพระเอกนะครับก็จดจำชายผู้นี้ได้และทันใดนั้นองค์หญิงก็ได้โผล่มาและประกาศว่านี่พวกเจ้าอย่าบังอาจมาพยองในแผ่นดินของข้าพวกเจ้าทั้งสองน่ะยังไม่สามารถทำลายอนุสรณ์แห่งนี้ได้เลยด้วยซ้ำยังมาทำตัวหน้าขายหน้าเช่นนี้อีกเฟิงชีจึงบอกว่าแค่ทำลายมันได้เจ้าก็จะเป็นของข้าใช่ไหมคอยดูให้ดีเถอะข้าจะขยี้มันให้เป็นผุยผงเองและเขานะครับก็ทำการใช้วิชาพยาซัดพลังใส่มันเข้าไปเต็มๆจนเหล่าคนดูนั้นก็ได้แต่ยืนอึ้งปากค้างให้กับพลังของชายผู้นี้แต่ทว่าอนุสรณ์มันก็กลับไม่เป็นอะไรเลยและไม่ว่าเขาจะลองโจมตีอีกกี่ครั้งมันก็ไม่ได้ผลอยู่ดีเทียนเฟิงก็เลยบอกว่านี่เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะช่างหน้าขายหน้าซะจริงทีนี้ก็รีบๆหลบไปซะและเขานะครับก็ทำการใช้วิชากระบี่แสงแทงเข้าไปแบบเต็มๆแล้วก็ยังบอกอีกว่านี่มันก็แค่เรื่องหมูหมูต่อจากนี้ไป องค์หญิงในฝันก็จะเป็นภรรยาของข้าแล้วและเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าวิชาที่ได้ใช้ไปนั้นมันก็ไม่ได้ผล คนดูจึงบอกว่าโอ้แม่เจ้าแม้แต่อาจารย์ไปก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้หรอเนี่ยพวกเรากลับกันเถอะวันนี้คงจะไม่ได้เห็นอะไรดีๆแล้วล่ะและเทียนเฟิงก็บอกกับองค์หญิงนะครับว่าข้าทำให้ท่านผิดหวังจริงๆข้าขอลองใหม่ได้ไหมและทันใดนั้นพระเอกก็เดินสวนเข้าไป และทำการใช้หมัดต่อยอนุสรณ์กระบี่จนถึงกับพังเลยทีเดียว เทียนเฟิงนะครับมันก็เลยโกรธพระเอกมากและทำการใช้วิชากระบี่เข้ามาโจมตีในทันทีซึ่งพระเอกนั้นก็หลบได้และองค์หญิงก็มาช่วยพระเอกเอาไว้และบอกว่าตามธรรมเนียมแล้วเธอจะยอมแต่งงานกับพระเอกในทันทีซึ่งพระเอกนะครับก็ได้ตอบปฏิเสธเธอไปเพราะว่าเขามีคนรักอยู่แล้วนั่นเองนั่นจึงทำให้เราคนดูก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันและองค์หญิงก็เขินๆนิดหน่อยที่โดนพระเอกปฏิเสธแต่นางก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไหนๆเจ้าก็ทำลายมันได้ข้าขอเชิญเจ้าไปที่ตำหนักของข้าด้วยและบอกอีกนะครับว่าเรื่องที่เจ้านั้นพังอนุสรณ์ได้คงจะดังไปทั่วแคว้นแห่งนี้แน่นอนและถ้าเจ้าไม่อยากให้มีคนตามไปทำข่าวก็จงมากับข้าซะและเทียนเฟิงก็ได้แต่คิดในใจว่าไอ้เจ้าสารเลวเอ๋ยข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่เพราะยังไงองค์หญิงก็ต้องเป็นของข้าและก่อนจะจบคลิปเนี่ยนะครับหนังก็ได้ทำการเฉลยว่าโลเหลยนั้นยังไม่ตายโลเหลยนั้นเป็นเจ้าของพลังดอกบัวเก้าดาราและเป็นรูปแบบที่หายากมากๆอีกด้วยพระเอกที่ได้แต่เฝ้าดูนางและให้กำลังใจอยู่ห่างๆแต่สุดท้ายความพยายามของนางก็เป็นผลแต่นางก็ยังคิดว่าพระเอกนั้นเป็นคนช่วยเหลือนางทั้งที่ความเป็นจริงนางต่างหากที่เป็นคนช่วยเหลือพระเอกและในตอนที่นางเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกและได้ใช้พลังของจักรพรรดิชิงหลานมันทำให้พระเอกนั้นเจ็บปวดหัวใจเป็นอย่างมากและพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังของนกฟินิกซ์ผนึกจิตที่อ่อนแอของโล่เหลยเอาไว้แต่ก็ยังไม่รู้วิธีที่จะทำให้นางนั้นกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดาบวิญญาณราชาในคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยว่างนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมว่างเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปยาวๆให้เหมือนเดิมนะครับผมและถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม